สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ SAN Danchou นะครับ วิดีโอชุดนี้จะพูดถึงการปูพื้นฐานต่างๆ เกี่ยวกับเกม Granblue Fantasy จากประสบการณ์และการตีความของผมเอง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Granblue Fantasy Wiki และเพื่อนๆที่ได้ให้ข้อมูลนะครับ สามารถย้อนดู part อื่นๆของวิดีโอปูพื้นฐานได้ใน playlist ปูพื้นฐาน Granblue Fantasy นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
สำหรับครั้งนี้เราจะมาปูพื้นฐานเกี่ยวกับไอเทมกันนะครับ ซึ่งไอเทมนี้มีอยู่หลายชิ้นแล้วก็หลายชนิดจากหลายที่มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับในขั้นปูพื้นฐานเนี่ยว่าไอเทมเหล่านี้หาจากไหนสำคัญยังไงใช้กับอะไรดีนะครับ และก่อนที่เราจะไปที่ไอเทมกันนะครับ ผมจะขอพูดถึงสิ่งที่อยู่ในหน้า Home นี้หน่อยนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับไอเทมก็คือตัวกล่องรับของของเรานะครับ กล่องรับของของเรานะครับ จะเป็นจุดที่พักไอเทมนะครับ ก่อนที่จะไปจัดอยู่ในที่จัดเก็บอื่นๆนะครับของเราไอเทมจาก raid ที่เราสู้นะครับ หรือว่าไอเทมจากของแจกก็จะมารวมกันอยู่ในหน้านี้ โดยกล่องจะแสดง 3 อย่างนะครับ ก็คือไอเทมที่ไม่มีจำกัดเวลา ไอเทมแบบจำกัดเวลา แล้วก็ไอเทมที่เรากดรับไปแล้วนะครับ เพื่อเช็ค เทคนิคนึงนะครับที่อยากจะแชร์กันก็คือสำหรับตอนเราเล่นใหม่ๆเนี่ยแล้วเรามีประสบการณ์จากเกมอื่นๆมาที่จะกดตรงนี้นะครับ pick up all ก็คือเอาไปทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็เป็นฟังก์ชันที่ดีในเกมนะครับ แต่สำหรับเกมนี้เนี่ยในตัวอาวุธและ summon ของเรานะครับ ถ้าเกิดคุณลองคลิกเข้ามาที่ time limit ตรงนี้นี่เป็นไอเทมที่ drop จาก raid นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะล้นออกมานะครับ แล้วก็มาค้างอยู่ในหน้านี้นะครับ อย่างในตรงนี้ผมก็มีค้างอยู่ 52 ชิ้น ซึ่งยังไม่รวมกับของที่เราสามารถกดได้จากกาชานะครับ ในตรงนี้มีอาวุธที่ค้างอยู่ในช่องที่ไม่จำกัดเวลาของผมอยู่ 363 ชิ้น summon ก็เกือบเกือบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ สิ่งของที่เป็นของแจก หรือว่าเรากดมาจากตู้ Premium Draw เนี่ยเขาจะมาลงในช่อง No Limit ก่อน ซึ่งการที่ไม่จำกัดเวลาของเขาเนี่ยทำให้ผมพักอาวุธไว้ในนี้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องย้ายนะครับอาวุธเข้าไปอยู่ใน stash หรือว่าในตัวช่องเก็บอาวุธของเรา เพราะช่องใส่อาวุธของเรามีจำนวนจำกัดนะครับ ซึ่งก็สามารถมาเพิ่มได้ใน shop นะครับ โดยการใช้คริสตัลแลก แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำให้พยายามจัดสรรตรงนี้นะครับ เหมือนกับว่ามันเป็นอีกหีบหนึ่งของเรา การที่เขาอยู่ในช่อง no limit แล้วให้เขาอยู่ในนี้ไปเลย แล้วเราค่อยมาหยิบใช้นะครับ โดยการคลิกที่ฟิลเตอร์แล้วอยากได้อาวุธธาตุไหน ประเภทอะไรนะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วก็เข้ามาเลือกหยิบใช้อย่างนี้นะครับ แล้วก็พยายามใช้ให้เป็นเหมือนกับหีบหลักของเราไปเลยนะครับ ในส่วนของ time limit นะครับ ไอเทมที่อยู่ในนี้จะค้างอยู่ได้ระยะเวลา 7 วันนะครับ ถ้าที่ของคุณเต็มคุณก็เคลียร์ที่ให้เสร็จนะครับ แล้วก็มาหยิบตรงนี้ไปภายใน 7 วันนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ใช้งานได้ดีนะครับ คุณลองเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นฟังก์ชันเหล่านี้นะครับ ซึ่งเมื่อคุณจวนตัวจริงๆนะครับ หรือว่าไม่มีเวลาแล้วเนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันตรงนี้นะครับในการขายหรือว่า stash อาวุธได้นะครับ อย่างรวดเร็ว อย่างเช่นในตรงนี้นะครับ ถ้าผมไม่ได้เลือกประเภทอะไรเนี่ย ผมกด move แล้วเราก็สามารถเลือกช่อง stash นะครับที่เรา ซื้อเอาไว้นะครับ แล้วก็คลิกแล้วเราก็กด move ได้เลย โดยวิธีการซื้อ stash นะครับก็เข้ามาใน shop นะครับ ก็จะอยู่ที่เดียวกันกับเพิ่มช่องอาวุธ เพิ่มช่อง summon แล้วก็เพิ่ม stash อาวุธ แล้วก็ stash summon นะครับ ใช้ 500 คริสตัลในการแลก แต่ก็คิดว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย พยายามใช้ช่อง no limit ตรงนี้นะครับ ไอเทมที่เรากดมาจาก Premium Draw เนี่ย อย่าเพิ่งรีบเอาเข้าไปในกล่องหีบหลักของเราจะดีกว่านะครับ ให้หีบหลักของเราเนี่ยเก็บตรงที่มี time limit ไปก่อนนะครับ แล้วก็จัดสรรจัดที่ให้ดี ตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดคริสตัลในช่วงแรกได้มากนะครับ และนั่นก็ถือเป็นพื้นฐานหนึ่งนะครับในการจัดการทรัพยากร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ไอเทมกันเลยนะครับสำหรับไอเทมนะครับถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับเวลาจัดเก็บใน Inventory เนี่ยก็จะเป็นอาวุธแล้วก็ตัว summon นะครับที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน Supply นะครับใน Supply จะเป็นตัวรวมไอเทมจากที่ต่างๆนะครับโดยเราสามารถคลิกดูได้นะครับตามแถบด้านซ้ายนี้เลยว่าไอเทมเหล่านั้นมาจากไหน อย่างใน Primal บนสุดนี้นะครับ ตรงนี้จะหมายถึงไอเทมที่ drop จากการตีบอสนะครับ ซึ่งไอเทมจากบอสที่เราควรจะให้ความสนใจนะครับในช่วงแรกก็คือตัว Anima นะครับ เราใช้ Anima ตรงนี้ทำหลายอย่างมากนะครับในช่วงต้นเกม ไม่ว่าจะเป็นการใช้เปิด raid การ uncap ตัวละคร แล้วก็ยังมีส่วนต่างๆนะครับที่เป็นรายละเอียด ผมจะยังไม่พูดถึงนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ Anima สำหรับบางธาตุอาจจะเริ่มขาดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้มีการฟาร์ม Anima อย่างต่อเนื่องนะครับ มันก็อาจจะทำให้คุณเสียเวลาจนหงุดหงิดได้นะครับที่จะไม่มี Anima ใช้ โดยเฉพาะถ้าเปิด raid ไม่ได้ คุณก็จะไม่สามารถฟาร์มอาวุธต่อได้นะครับวิธีฟาร์ม Anima นะครับ วิธีแรกให้เข้ามาที่ใน raid ตรงนี้นะครับ ใน raid showdown ง่ายสุดนะครับ ใน showdown แรกนะครับก็จะมีตัว Anima drop ทั้ง Anima ทองแล้วก็ Anima เงินนะครับ และ showdown นี้ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ อีกทั้งเรายังได้ตัวเม็ดยาม่วงตรงนี้นะครับ ซึ่งเม็ดยาก็เอาไว้เป็น cost จ่ายค่าเข้า raid นะครับ การลง showdown ในตรงนี้ทุกวันนะครับ ก็จะช่วยให้คุณไม่ขาด Anima แล้วก็ได้ตัว cost เปิด raid นะครับ อีกทั้งยังได้ SR Summon แล้วก็อาวุธด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เอาไว้ใช้อัปเกรด skill level ของอาวุธ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นเกมไปจนถึงท้ายเกมเลยเนี่ย ยังไงการตี showdown แรกก็ยังถือว่าสำคัญอยู่นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับที่คุณจะสามารถหา Anima ได้ คุณคลิกเข้ามาในคาสิโนนะครับ ในคาสิโนเป็นที่ที่จะมีมินิเกมเล็กๆ ให้เราเล่นนะครับ ซึ่งในตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงมากนะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่ก็ลองเข้ามาเล่นในตรงนี้ดูนะครับ จุดสำคัญของเราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ ในคาสิโนเคสตรงนี้นะครับ เมื่อเราเล่นตรงมินิเกมตรงนั้นเนี่ย เราจะได้ชิปมานะครับสำหรับแลกไอเทมเหล่านี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Anima นะครับ Anima ทองในคาสิโนสามารถแลกได้ 1 ชิ้นนะครับต่อวันด้วย 5,000 ชิปนะครับ ซึ่งในคาสิโนถ้าเกิดลองมาเล่นดูนะครับ 5,000 ชิปถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงนักนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลง showdown แรกทุกวัน แล้วก็เข้าคาสิโนนะครับ ถ้าเกิดคุณขาดจริงๆ ซึ่งเมื่อเล่นสูงๆไปแล้วนะครับ ในตัว Anima ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ วิธีได้มาก็เช่นกันนะครับ โดยการ drop จากบอส ในทุกๆช่วงของเกมเนี่ยก็ใส่ใจในการฟาร์ม Anima ด้วยนะครับ ต่อไปของอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไอเทมเฉพาะนะครับสำหรับ raid ต่างๆ ซึ่งความสำคัญของพวกเขาก็คือใช้สำหรับการ uncap อาวุธและ summon นะครับ วิธีได้มาก็คือไปตี raid นะครับ ใน drop raid ตรงนี้ก็จะแสดงเอาไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น raid ระดับ 2 นะครับ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แล้วเมื่อเล่นๆไปนะครับ ในช่วงต้นเกมฟาร์ม raid อันนี้ทุกวัน แล้วก็มาตี raid ตรงนี้เท่าที่ตีไหวนะครับ เอาธาตุที่เรารู้สึกว่ามีโอกาสชนะมากที่สุดก่อนก็ได้ครับ และเมื่อกลางเกมขึ้นมาหน่อยเราก็จะได้เจอกับอันนี้นะครับ ก็คือ True Anima True Anima ก็เหมือนกันนะครับ กับไอเทมเมื่อสักครู่ก็คือส่วนใหญ่จะใช้กับการ uncap อาวุธระดับสูงขึ้นไปนะครับ หรือว่า uncap summon ส่วนสำคัญสำหรับต้นเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ drop จาก raid เน้นลง raid ทุกวันนะครับ ในส่วนของไอเทมที่ drop จาก World ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าในทุกๆชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยจะได้ใช้หลังจากนี้ไปนะครับ ซึ่งมันจะมีจุดที่ใช้หนักๆอยู่เช่นกัน แต่ว่าเราจะไว้พูดถึงตอนที่จะต้องใช้มันนะครับ อีกส่วนที่สำคัญนะครับก็คือในจุดของการ uncap ไอเทมสำหรับ uncap ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณสังเกตดูเนี่ยทั้งอาวุธแล้วก็ตัว character จะต้องใช้สิ่งเหล่านี้นะครับในการ uncap ซึ่งไอเทมพวกนี้นะครับก็ฟาร์มไม่ยากนะครับ เมื่อเข้ามาจะเห็น Basic Treasure Quest ตรงนี้นะครับ จะมีไอเทมเหล่านั้นนะครับให้คุณเลือกฟาร์มได้ตามนี้เลย ซึ่งเปิดได้เรื่อยๆนะครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โดย cost ก็จะเป็น AP ตามที่ระบุนี้เลยนะครับ แต่ส่วนที่อยากจะแนะนำให้รู้จริงๆของการ uncap คือด้านล่างนี้นะครับ เริ่มจากชิ้นนี้นะครับ ตัว Prism ตรงนี้นะครับใช้ค่อนข้างเยอะเลย แทบจะใช้กับทุกอย่างในการ uncap แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ต้องใช้จำนวนมหาศาลนะครับเพื่อทำ character โดยปกตินะครับถ้าเกิดเราจะฟาร์มจาก raid เนี่ยให้เรามาที่ตัว raid ที่ 3 นี้นะครับ ซึ่ง raid ระดับนี้ก็ใช้ rank ประมาณ 40 นะครับเขายังมีตัวอาวุธแมกนา1นะครับอยู่ใน raid นี้ด้วย เพราะฉะนั้นพอคุณไหวขึ้นมาในระดับหนึ่ง คุณก็อาจจะมาตี raid 3 ดาวตรงนี้ก็ได้นะครับ ทั้งฟาร์มอาวุธ โดยเฉพาะในธาตุไฟกับน้ำนะครับ ตรงนี้ก็มีอาวุธที่ดีอยู่ ในอพอลโลนะครับของธาตุแสงก็จะมีดาบตรงนี้ด้วย และอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมแนะนำมากในการฟาร์ม Prism ก็คือใน shop นะครับ คลิกที่ Treasure แล้วก็เลือก Prism เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ต่อ 1 วันนะครับจะสามารถแลกตัว Prism ได้ 10 ชิ้นนะครับ โดยใช้สิ่งนี้นะครับแลก ซึ่งอันนี้หาไม่ยากนะครับ อีกทั้งตัว Prism เองก็อยู่ใน quest นี้ด้วยนะครับ เมื่อเล่นๆไปจะรู้ว่ามันใช้เยอะจริงๆ แล้วก็มีช่วงที่ขาดด้วยถ้าเกิดไม่ได้ฟาร์มอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นนะครับเน้นลง raid เองหรือว่า jam raid ก็ได้ครับ แล้วก็แลกใน shop วันละ 10 ชิ้น แล้วก็ถ้ามียาแดงมากพอนะครับ ก็ไปตีบนในส่วนของ Special Quest ฟาร์มไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ใช้จริงๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ ฟาร์มได้ยากขึ้นมาหน่อย ตรงนี้เป็นเหมือนไอเทมเฉพาะทางนะครับที่จะใช้สำหรับการ uncap อาวุธ แล้วก็การทำอาวุธขั้นสูงต่างๆนะครับ โดยเฉพาะชิ้นนี้นะครับ White Dragon Scale เนี่ยเราจะมีจุดที่ใช้เขาหนักๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ฟาร์มไว้ในช่วงต้นเกมด้วยนะครับ โดยที่ฟาร์มก็จะอยู่ที่เดียวกันกับตัว Prism เลยนะครับ เพราะฉะนั้น raid 3 ดาวจึงเป็น raid ที่ดีนะครับในช่วงต้นเกมถึงกลางเกม เมื่อคุณพร้อมแล้วแนะนำให้มาตี raid 3 ดาวตรงนี้นะครับให้เร็วที่สุด แล้วก็ลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะได้มีของใช้ไม่ขาด อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้นะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ คุณก็จะเห็นแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ว่าเขาก็อยู่ในตัว raid 3 ดาวเช่นกัน แต่สำหรับชิ้นนี้จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะจะไม่ drop ใน raid 3 ดาวอีกแล้วนะครับ คุณจะหาไอเทมนี้ได้จาก raid 5 ดาวขึ้นไปแล้วนะครับ และอื่นๆในตรงนี้นะครับ อย่างชิ้นนี้เนี่ยหาได้โดยการเอา 2 ชิ้นนี้นะครับไปแลกใน shop ซึ่งถ้าเกิดคุณจะต้องใช้เขาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณคลิกมาที่ไอเทม ตัวเกมก็จะมีบอกนะครับว่าชิ้นไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยหาได้จากที่ไหนบ้าง อย่างเช่นในตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดผมพยายามที่จะ uncap อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วผมมีของที่ขาดอยู่ ผมคลิกเข้ามาที่ไอเทมเขาก็จะมีให้เลือกดูนะครับว่าเราสามารถเอามันมาจากไหนได้บ้าง ถ้ามันยังมีอยู่ในตู้นะครับ เขาก็จะเตือนว่าเรายังมีของอยู่ในตู้ ให้เอาของมาจากในตู้ได้นะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีจาก Treasure Trade นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือตัว Treasure ใน shop หรือหาด้วยวิธีพื้นฐานก็คือการตีใน quest นะครับ ถ้าลองคลิกเข้าไปดู เขาก็จะบอกเราว่า quest ไหนบ้างที่มีไอเทมชิ้นนี้อยู่ ในส่วนของ shop ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย เขาก็จะทำการกดแลกได้ตรงนี้ทันที เพราะฉะนั้นในสำหรับเบื้องต้นนะครับ การลง raid 1 ดาว 2 ดาว แล้วก็ 3 ดาวเนี่ย ในช่วงต้นเกมแนะนำให้ลงอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะ 1 ดาวนี้ลงทุกวันเลยนะครับ จนถึงท้ายเกมแล้วเราก็ยังลงกันอยู่นะครับ เพราะเมื่อสู้จบนะครับ เราจะได้ตัว Pendant ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณลองไปเล่นดูเนี่ย เราก็จะได้ตรงนี้มา และสำหรับ showdown แรกๆนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น raid ที่ง่ายมากพอนะครับ ที่เราจะใส่ character ระดับ R นะครับ หรือว่า SR เพื่อที่จะเอาตัวโบนัสตรงนี้นะครับ อย่างละ 500 นะครับ จาก R แล้วก็ SR ซึ่งจากเดิมที่เราจะได้ Pendant สัปดาห์ละ 2,000 เนี่ย เราก็จะทำได้สูงสุดถึง 3,000 นะครับ ถ้าเกิดเราลงอย่างต่อเนื่อง โดยเอา character R แล้วก็ SR เข้าทีมไปด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อได้ Pendant มาแล้วนะครับ ในส่วนของ Pendant เงินนะครับ ที่เราได้มาจาก raid แรกๆเราก็ยังสามารถเอามาแลกเป็นตัว Anima ได้นะครับ คุณขาด Anima ชิ้นไหนหรือว่าขาดอาวุธอะไรนะครับ คุณสามารถเข้ามาดูได้ในไอเทมตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งประเภทไว้นะครับ ตามฟิลเตอร์ตรงนี้ โดยสรุปจึงแนะนำให้ลงตรงนี้ทุกวันนะครับ ในระดับ 1 ดาว แล้วเมื่อไหวขึ้นมาหน่อยก็ลงระดับ 2 ดาวนะครับ ตามท่าที่คุณพอจะตีไหวทุกวัน แล้วเมื่อคุณไหวมากพอก็ขยับมาตีตรงนี้ด้วยนะครับ อย่างน้อยควรจะตีระดับ 1 ดาวทุกธาตุทุกวัน และลง 2 ดาวหรือ 3 ดาวตามที่ไหวนะครับ ตามธาตุที่ไหว โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทุกธาตุทุกวันนะครับ เอาธาตุที่คุณต้องการ หรือธาตุที่คุณตีไหวจริงๆนะครับ แล้วถ้าค่า cost ในการเปิด raid ของคุณเริ่มจะหมดนะครับ ทั้งการ jam raid แล้วก็การเปิด raid เองเนี่ย แนะนำให้เข้ามาแลกตัวยาแดงกับตัวเม็ดม่วงนะครับ ในคาสิโนทุกวันด้วยชิปสำหรับยาแดงนะครับ ซึ่งมี limit อยู่ที่วันละ 5 ขวดสำหรับเม็ดม่วงตรงนี้ก็มี 10 ชิ้นนะครับต่อวัน ตรงนี้แม้แต่ผู้เล่นท้ายเกมก็ยังทำกันอยู่นะครับ ทุกวันทำทุกวัน วันไหนที่เราอาจจะไม่ได้เล่นเนี่ย ตัวยาพวกนี้ก็จะไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเกิดเรามาแลกทุกวันเนี่ย มันก็จะเติมเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแลกตรงนี้เอาไว้นะครับ จะได้ไม่ขาดของเปิด เพราะความต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญของเกมนี้นะครับ สำหรับ part นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ให้เราพอรู้ไว้ว่าตัว Anima แล้วก็ตัวไอเทมเหล่านี้นะครับ ที่ drop จากตัวบอส แล้วก็ไอเทมสำหรับการ uncap มีความสำคัญยังไง แล้วก็ได้ใช้ชิ้นไหนบ้าง และหาจากไหนในเบื้องต้นนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆมันอาจจะมีความรู้สึกว่ามันฟาร์มไม่ค่อยขึ้น หรือว่ามันมีไม่ค่อยใช้นะครับ มันขาดมือเนี่ย เราก็เน้นหาตัวเม็ดม่วงนะครับ แล้วก็ไป jam raid เอาก่อน เพื่อที่จะได้ไอเทมตรงนี้มา แล้วก็ไปเปิด raid เองนะครับ โดยเม็ดม่วงกับยาแดงเนี่ยเราใช้ตัวชิปแลกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งชิปเนี่ยถ้าเราเสียเวลาไปเล่นในตัวโป๊กเกอร์ก็ได้ครับ ในคาสิโนเนี่ยเราก็จะได้ตัวชิปมาแลกตรงนั้นทุกวันทุกวัน แล้วเราก็จะมี cost เปิดนะครับ ซึ่ง cost เปิดตรงนี้เนี่ยจริงๆทางผู้พัฒนาบางทีเขาก็แจกมาให้นะครับ ส่วนใหญ่ธรรมชาติของเกมนี้แล้วเราจะไม่ค่อยขาดของฟาร์มในการเปิดฟาร์มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเกมมันต้องฟาร์มเยอะ หรือวันไหนถ้าเหนื่อยจริงๆเนี่ยก็แค่แลกตัวยาแดงกับเม็ดม่วงไว้ในคาสิโน แล้วก็ทำประจำวันตามที่ไหวแค่นั้นก็พอนะครับ ตีตัว 1 ดาวเพื่ออย่างน้อยให้ได้ตัว pendant ไปแลกอาวุธ ทำแบบนั้นก็จะไม่เสียพลังงานมากนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิด raid ตีทุกวันขนาดนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่ไหวจริงๆ คุณก็เน้นแลกของจาก pendant เอาก็ได้นะครับ ใน part ต่อไปเราจะพูดถึงตัว consumable กันนะครับ ซึ่งในตรงนี้จะเป็น part สำหรับการแนะนำซะมากกว่านะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับว่าสิ่งที่เราพูดตรงนี้เนี่ยจะมีผลยังไงบ้าง แล้วก็ยังวางแผนไม่ได้นะครับว่าจะต้องใช้อะไรกับอะไร ดังนั้นใน part ต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำกึ่งๆกับบอกเล่านะครับว่าเหตุผลอะไรทำไมเราถึงต้องจัดสรรทรัพยากรเหล่านี้เอาไว้ใช้ในช่วงท้ายเกม หรือว่าทำไมถึงต้องใช้ตอนนั้น และไม่ใช้กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ อะไรประมาณนี้ไว้เจอกันใน part หน้านะครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยเป็นค่อยไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมลงอาคารัมด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ที่ SAN Danchou สวัสดีครับ